By the time you listen to this, 7 years will have passed.
สวัสดี ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะนำเสนอค่ะ เป็นหลวงพ่อสว่างสุนทโรนะคะ
ครับ
เจ้าอาวาสวัดศรีสุคนธาวาสนะคะ หรือวัดหัสคุณ
ครับ
นะคะ อยู่ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพตนะคะ
ครับ
จังหวัดพัทลุง
ครับ
นะคะ
ซึ่งพ่อท่านสว่างนะครับหรือหลวงพ่อสว่างเนี่ยท่านเป็นน้องชายของพ่อท่านแปลกวัดปากปนนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่จังหวัดตรังนะครับพ่อท่านแปลกเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูป่านปรธโมนะครับ
ใช่ ค่ะ
ของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบมาว่าพ่อท่านสว่างเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูป่านปรธโมด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในค่ำคืนนี้เราก็จะมีเรื่องราวของ เหรียญ ดวงเศรษฐี
อ่า ใช่ค่ะ
เจ้าสัว58
ใช่
ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของสายเขาอ้อนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะคะ
ครับ
ก็สมทบทุนสร้างอุโบสถ
ครับ
นะคะ ของวัดศรีสุคนธาวาสหรือวัดหัสคุณนะคะ
ครับ
ซึ่งวัดเนี่ยยังขาด
จุลทรัพย์
ยังขาดทุนทรัพย์ แล้วก็ยังขาดศาสนสถานอีกหลายอย่างที่ยังต้องการปัจจัยมา ทำในส่วนนี้นะคะ
เขาเรียกมาพัฒนาและบูรณะเพิ่มเติมนะครั่บซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมฟังบทสัมภาษณ์ของน้องอาม
ใช ค่ะ ใช่
ติดอุทโย เพราะท่านเห็นน้องอาร์มเล่าให้ผมฟังนะว่าในยุคหลังๆเนี่ยทำไมคนโดนของโดนมนต์ดำอะไรกันเยอะครับท่าน
มีมากมีมาก
เป็นเพราะอะไรพ่อท่าน
มันบอกไม่ถูกนะ
ครับ
ถึงที่มีไม่ใช่แต่ของไทยนะของเขมรก็มี
อ๋อของเขมร
นี่ ที่แก้ยากคือของเขมร
ที่แก้ยากคือของเขมร
ของเขมรเอามาผสมกับของแขก
คือไงนะ
เนี่ย
เอา
คือของ
ขอคอมเมนต์มา
ของเขมรผสมกับของแขก
คืออย่างไสยเวท
เออ อืม
อืม
อย่างคนโดนของนี้จะมีของไทยหนึ่งใช่ไหมตาหลวงของไทยแล้วก็มีของแขกสองแล้วก็สามก็คือของเขมร
เออใช่ เออ มี ของเขมร
คือฝั่งกัมพูชาฝั่งเขมรฝั่งโน้น
อ่า
ที่เขาบอกว่าแรงๆดังๆใช่ไหม
อ่า
แล้วปักใต้บ้านเราก็ต้องของแขกที่ดังๆแล้วเขมรนี่มันแรงอยู่แล้ว
เออมันใช่ใช่
อ่า
แล้วมาบวกปักใต้ของแขกแรงอยู่แล้ว
อ่า
คูณสอง
ขโมยมารวมตัวกัน
รวมตัวคูณสองเข้าไปมันจะหนักไปถึงไหนพี่เอ๋
โอ้ยฉะนั้นถ้ากับว่าคนทำมีเยอะกับคนแก้มีน้อย
มีเยอะ มีน้อย
มันก็อันตรายเดียวครับพ่อ
ฮะ
มันก็อันตรายดีครับพ่อท่าน
ก็บางคนก็อาจถึงตายนะตาหลวง
คำว่า คนที่ตายก็คือหมอที่ทำ
<laughs>
<laughs> อ๋อพวกฆราวาสพวกอะไรก็แล้วแต่
เพราะ ที่มาที่นี้นะ
ครับ
แต่แล้วฉัน บอกว่ากลับไปหาเจ้ามัน
อ๋อคือ คนที่เขาทำของ สมมติเขาทำของใส่ตัวผมมา
เออ
ครับ
แล้วผมมารักหมาตาหลวง
เออ
แล้วรักษาตาหลวงรักษาให้ผมแก้หายแต่ว่าตาหลวงแกไม่ได้รับของตรงนั้นเอาไว้เอง
เออเออ
เขาจะส่งกลับย้อนกลับไปถึงคนที่ทำ
อ๋อไปหาเจ้าต้นตำรับที่ทำไว้แล้ว
เออ
ใช่
กันอ๋
เออเออ
ใช่ใช่ไปหาที่มาไปกลับไหมพูดถึงไปกลับไหม
อ อ่า
ที่สงขลานี่
ครับ
เมื่อปีก่อนนะ
ครับ
อยู่ สัก10 วันนะก็โทรมา ตาหลวงตาหลวงแม่หมอตายไปแล้ว ฉันว่าไม่ใช่ใครทำไมมันตายเองมันเนาะ
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือต้นตอที่เขาทำมานะ
ไม่คืออย่างของไสยเวทพวกนี้ถ้าแก้ออกแล้วของเขาก็กลับไปหาตัวต้นตออยู่แล้วครับผมถึงหลวงพ่อจะไม่ส่งกลับ
เจ้าของอยู่แล้ว
ก็กลับอยู่แล้ว
อ่ะ
ต้นต่อที่เขามาใช่ไหมแต่หลวงเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
เหมือนเรานั่นแหละมาจากบ้านเรากลับบ้านนั่นแหละ
อืม เออ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อืมนะ มันเลยไหมผมรู้ว่าทางทานนะ
ครับพระท่านแล้วทำไมของมันถึงในยุคของไอทีในยุคของการพัฒนาเขาไปถึงขนาดเนี้ยทำไมของมันเยอะอย่างเงี้ยครับพ่อท่าน
คนมันมากกว่าหนึ่งสา ไม่รู้อะไรอะไรมัน ไล่เหลืองก็ไม่ต้องคนไหน จัดการทำเสียก็ไม่คนนี้
คือ มันผมบอกพี่เอ๋นั่นแหละร้อยพ่อพันแม่อะพี่มันไม่เหมือนกัน
เออ เออ
อ่าแล้วอย่างนี้จะมีในทางที่พระท่านเขาเรียกอะไรทำนานเกี่ยวเรื่องการไล่ของมนต์ดำการไล่ไสยศาสตร์ที่ไม่ดีน่ะ
เออ เออ เออ
เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงพระท่าน
ป้องกันได้
ป้องกันยังไงครับพระท่าน
ทำเสร็จก็เรา กันตัวไว้
ต้องมีของ
มีของ
ป้องกันไว้
นั่น
ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่ที่ของครูบาอาจารย์ดีๆก็มาพกติดตัวไว้
ได้ใช่ใช่ ใช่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 
อืมฮึ
ต้องให้มีของกันตัวเขา
อ๋อ
อย่ามันกลับมาถูกอีกกัน
แล้วเขาเกิดอยู่บางคนแล้วบอกอ้าวพอได้ฟังปุ๊บก็บอกเอ้าพอท่านเริ่มกลัวพอเริ่มกลัวปุ๊บเราจะกันยังไงก็ต้องเอาของดีมาไว้กับตัว
ไม่กลัว
อย่างทิศหมอนอะไรของหลวงพ่อใช้ได้กันได้
อืม
ทำไก่ลูกเดียวนี่ไก่ไก่นี่
อ่า
อะไรนะ
เวลาหลวงพ่อจะแก้ของแก้คนไสให้ญาติโยมนะจะใช้ไอ้ไข่ไก่
อ่า
เป็นตัวแก้
ทำไมอ่ะ
ไก่ไก่ลูกเดียว ถ้าเราเรียกมาอยู่ในนี้
คือจะเรียกของที่อยู่ในตัวนั้นในตัวคนที่โดนของนั้นให้มาอยู่ในไข่ไก่
อ่า เพราะท่านรู้ไหมฮะว่าคนนี้โดนของคนนี้ไม่โดนของรู้ไหม
รู้
เห็น
เห็น เขามาพอก้าวปากประตูฉันรู้แล้วว่าถูกอะไร บางคน ไม่ก้าวมาเกลือกหน้ากุด
ไม่กล้าเข้า
เกลือกหน้ากุดด้วย
อืม
ร้องเกลือกจุดนี้
โอ้ก็คือเข้าเขตไม่ได้อะไรมณฑลอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกันอืม
คล้ายๆกลัว
อ๋อ ก็เรียกโอ้แค่ได้ยินชื่อพ่อท่านสว่างเนี่ยก็ขยาดเหมือนกันนะฮะ
ถ้าคนไปบอกก็ยังมันกลัวอยู่แล้ว
คือเยอะเยอะเยอะวันหนึ่งจะเยอะแต่ว่าช่วงบ่ายๆนั่นตอนหลังก็
บาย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 ตอนไป
คือวันหนึ่งอย่างวันเสาร์วันพฤหัสวันอังคาร
วันเสาร์กับวันการ
วันเสาร์วันอังคารนี้จะเยอะส่วนมาก
2วัน
โอ้จะเข้ามาทำเยอะเลยเหรอ
อ่าครับผมมีเพราะว่าเหมือนผมบอกพี่แหละตั้งแต่ ยุคจตุคามเฟื่องฟูอ่ะ ตำรามันออกมาเยอะและอีกอย่างหนึ่งอย่างปัจจุบันคนที่อยากจะลองก็เยอะ อยากจะลองทำอยากจะอะไรมีตำราแล้วมาลองได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่ว่า มันเป็นของที่ไม่ดีอะครับ
นี่กับอาตมามีคนลองแล้วนะ
เอาหลวงพ่อท่านโดนลองด้วยเหรอ
ลอง แต่ไม่เป็นไร
ไหนไหนพ่อท่านลองเล่าให้ฟังหน่อยดิว่ามันเขาลองไงฮะ
มันมีของแล้ว พอว่าจุดเทียนปั๊บ จุดเทียนปั๊บเราตอนนี้ ตูปกดับเลย
หมายถึงไงฮะเอาใหม่
มาอยู่ที่ข้างหน้าแต่เรื่องเนี่ย
มันเนี่ยทิ้งเรารู้ได้ว่า
คือ
เปิดลองแล้วนี่นี่
อ๋อคือ
ทิ้ง
คล้ายๆกับ อ่า มีคนมาหาตาหลวง
อืม
แล้วพา คนมาแบบคล้ายๆโดนของใช่ไหม
อันนี้
พามาหาตาหลวงแบบคล้ายๆเขาโดนของ แล้วมาให้ตาหลวงรักษา แล้วธรรมดาคนเขาจะนั่งตรงนี้แหละนะตาหลวงจะนั่งตรงนี้แล้วตรงนี้ที่ใต้ตาหลวงเนี้ยจะมีเป็นไข่ไก่ใส่จาน
อืม
แล้วก็มีเทียน
อืม
แล้วก็ คนจะนั่งนี้ตาหลวงรักษาแต่ว่าพอตอนจุดเทียนแล้วไข่แตกเลย จะมีคนบ้านเราเรียกว่ามาลองของหมอนะ
มันมีคนนะ
บ้านเราเรียกง่ายๆมาลองของหมอ จะดูว่าหมอนี้เก่งหรือไม่เก่งอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ครับผม
และท่านทำไงฮะ
กับไม่ต้องทำอะไรมันไปเองมัน
อ๋อกลับไปเองนะ อ๋อด้วยบารมีของพ่อท่านที่ร่ำเรียน
คือถ้าความคิดผมถ้าเหตุการณ์นี้ถ้าผมมอง คือการลองของนั้นคือคนมาทำจริงอะครับ
ครับ
ทำจริงทำจริง
จะตั้งใจจะมาทำเราอะถ้าตัวท่านไม่เก่งหรือตัวท่านไม่มีวิชาอาคมที่จะต่อต้านการลองของพวกนี้ได้ ท่านอาจจะ
ถูกฮะ
โดนของเข้าไปในร่างกายหรือว่าโดน ป่วยเจ็บไข้อะไรแบบเนี้ย อาจจะได้ แต่ว่าเนี่ยแต่ด้วยว่าเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย
ภาษาวก
อยู่ในผ้าเหลืองของเป็นพระสงฆ์ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วิชาอาคมในตัวมีอยู่ด้วย
อืม อืม
ก็อาจจะลบล้างสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นได้
By the time you listen to this, 7 years will have passed.
ติตัตตาติวาวันวินังพุทโธปโชกาโตภวตาสัมโพธิโกอากายุโกปฏิโกปัจจตังอุตโมวิญญติทุปติมโนภวโตสังโฆอุจุปติมโนภวโตสังโฆยายาปติมโนภวโตสังโฆสามีติมโนภวโตสังโฆยายตังจิตตาริรุรัตามกลาเอตภะโตสังโฆอาวุนโยปาวุนโยตะขินโยนรีกรานิโยนุตรังมกิตังลุกตาติ โสอันตลันโตทุกิโตวิรุณโนพุทธศาสเนอโลกาสุกิตังโหติตังอัตเวริยาติปิสามัตตลันตาสุกิตาวิรุณนาพุทธศาสเนอโลกาสุกิตังโหติตัง
แล้ววันวันหนึ่งนี่ ชาวบ้านก็ดีหรือลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็เข้ามาหากราบนมัสการพ่อท่านเยอะ
มีเรื่อยมีเรื่อยทุกวันนะ
อืม
มีเกือบจะทุกวันแต่ว่าส่วนมากแล้วหลวงพ่อท่านไม่ค่อยได้อยู่วัดเอ้ยมีกิจนิมนต์ข้างนอกไปเจิมร้านบ้างไป
อ่ะ
รักษาของให้เขาที่บ้านบ้าง
ผมเห็น
ครับ
น้องอาร์มได้พูดถึงประวัติของหลวงพ่อสว่างว่าพ่อหลวงพ่อพ่อท่านไปเจิมร้านไหนร้านนั้นขายดีไปเทน้ำเทท่าจริงเหรอ <laughs> ส่วนใหญ่เราไปเจิมนี่เราใช้อะไรยังไงครับพ่อท่าน
ฮะ
ไปใช้วิชาอะไรไปเจิมให้เขาครับ
กามเมตตาเนี่ย
เมตตาอย่างเดียวเลยนะอืม
เมตตา
อืม
ก็มีคาถามีอาคมกำกับก็จะ
มีคาถาอาคม ครับ
ครับ
แต่ว่าไปในทางเมตตาแต่ว่าไม่ใช่ทางเมตตาเปล่าๆนะเพราะเราต้องกันว่า
อืม
คือว่ากันคือกันคนกันโจรกันอะไรกัน
อ่า กันของเข้าร้านนะกัน อะไรใช้อาคมปกป้องรักษาบ้าน
ครับ
อาคมกันคนใส่กันอะไรเข้ามา
แต่ชาวบ้านก็ได้อยู่เย็นเป็นทุกข์คนนั้นเนี่ย
ครับครับ
อืมโอเคครับผม
เอาได้นะ
By the time you listen to this, 7 years will have passed.
เป็นกันละนางเธอ
สวัสดีครับน้องอาร์ม
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นั่งอยู่ที่วัดศรีสุคนธาวาสครับหรือว่าวัดหัตถคุณเป็นวัดของหลวงพ่อสว่าง
อ๋อครับผมแล้วก็ด้านหลังของน้องอาร์มนี่คืออะไรฮะ
ด้านหลังตอนนี้ก็เป็นอุโบสถที่กำลังก่อสร้างอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ขาด
อ๋อ
ได้หยุดการก่อสร้างไปเพราะเหตุผลว่าขาด จตุปัจจัย
อืมขาดทุนทรัพย์เนอะ
ครับผม ครับผม
ครับผมก็ด้วยเหตุนี้เองใช่ไหมฮะที่เป็นที่มาของการวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง
ครับผม
เหรียญรุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัว
ครับผม
ของพ่อท่านสว่าง
ครับ
ซึ่งพ่อท่านสว่างก็บอกแล้วว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านด้วย
ครับผม
นะฮะแล้วก็ วันนี้จะให้น้องอาร์มเล่าถึงบรรยากาศในการปลุกเสกที่วัดเขาอ้อรู้สึกจะเป็นวาระที่3วาระสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับเมื่อวานก็วาระสุดท้ายครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนั้น
วันที่ เมื่อวานก็ตั้งแต่เช้า
ครับ
จน5 โมงกว่าจนค่ำทำพิธีกันโดยมาตลอด
ครับ
ก็ช่วงเช้าก็9 โมง
ครับ
เริ่มพิธี9 โมงเช้า
ครับ
อาจารย์เปลี่ยนก็ได้บวงสรวงฤกษ์เท
ครับ
วดา
ครับ
โดยใช้ฤกษ์เทวดาบวงสรวงตอน9
ครับ
โมงเช้า
ครับ
บวงสรวงก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
ครับ
ครับคือได้มนต์อ่านองค์การเกี่ยวกับ วิชาคมที่ท่านเรียนมาจากสำนักเขาอ้อบวงสรวงเทวดาบวงสรวงครูบาอาจารย์อาจารย์ตองเต้าอาจารย์ปาน
ครับ
แล้วก็ อาจารย์ของท่านที่เทวดาที่ปกปักรักษาถ้ำเขาอ้ออยู่ ทุกรูปทุกพระองค์
ครับแล้วรู้สึกเป็นครั้งแรกในวัตถุมงคลของรุ่นน้องอาร์มที่ท่านเปลี่ยนหัตถยานนท์เนี่ยกล่าวองค์การเต็มสูตรเลย
ครับผม
By the time you listen.
อามไปขอท่านให้มาท่านมาเป็นเจ้าพิธีให้ไป
ครับ
นิมนต์ท่านอาจารย์เปลี่ยนมา
ครับ
แล้วก็ท่านบอกว่า ท่านจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าของอามนี้ เป็นน้องใหม่อะไรแบบเนี้ยคืออาจารย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลุกเสกที่สำนักกอด้วย
อืม
เป็นที่จุดกำเนิดจุดประกายให้ท่านเป็นที่แรกคือพูดง่ายๆคือโรงเรียนของท่านนะครับท่านครูบาอาจารย์ท่านอยู่ที่นั่นท่านก็ต้องทำให้ดีที่สุด
ครับ อืม ครับผม
ครับผม
แล้วบรรยากาศในช่วง บ่ายพิธีปลุกเสกเนี่ยเริ่มยังไงอะไรยังไงบ้างครับน้องอาม
ช่วงบ่ายพิธีปลุกเสกก็คือ ตอน บ่ายโมง ใช้ฤกษ์ฤาษี
ครับ
อาจารย์ สว่างใช้ฤกษ์ฤาษี เส้น สิ่งเทวดาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำแล้วก็เส้น พี่ชายของท่านก็คือ พ่อท่านแปลกวัดปากปน
ครับ
กับหลวงพ่อ ที่เส้นเมื่อวานก็คือช่วยกันเส้นสององค์ก็คือหลวงพ่อเอียดพระครูอาคมสิทธิเวชหลวงพ่อเอียดปราบผีอีกองค์หนึ่ง
ครับ อืม
ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแปลก
ครับครับ
ก็คือเส้นอาจารย์นะครับ
ครับครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ใช้ ฤกษ์ฤาษี
ครับ
ในการจุดเทียนชัย
อืมครับผม
คือได้ อาจารย์เปลี่ยนเป็นผู้ดูฤกษ์
อ๋อ
คือใช้ฤกษ์ฤาษีฤกษ์ที่ดีที่สุด
ครับ
ในการจุดเทียนชัยเมื่อวานตอนบ่ายโมง
By the time you listen.
ครับผม
แล้วก็บ่าย3 โมงก็เข้าสู่ พิธีกรรมการปลุกเสก
ครับ
โดยเกจิคณาจารย์สายกออ้อ
ครับ
และมีสวดพุทธาภิเษกจากวัดหลงบน
ครับ
การปลุกเสกของเราก็ปลุกเสกที่ในถ้ำจัดทันมันพดคือสถานที่ตรงนั้นตรงที่จัดงานพิธีปลุกเสกก็คือ สถานที่แต่ก่อนอาจารย์ปานอาจารย์ตองเต้าหรือหลวงพ่อเอียดวัดดอนศาลาใช้เป็นสถานที่กินเหนียวกินมัน
ครับ
คือที่ตรงนั้นถ้ามี การ ปลุกเสกวัตถุมงคลหรือว่าสร้างวัตถุมงคลอะไร
ครับ
ขึ้นมาเขาก็จะปลุกเสกที่ตรงนั้น
ครับ
ที่เป็นห้องเป็นอ่างโถงของในถ้ำอ่ะ
อ่า
จะปลุกเสกตรงนั้นมาโดยตลอดก็เลยผมก็ยึดถือตามตำราโบราณ
ทีเบระเตจะคาเมตรุวนะหงะเนงเคหะวัตุมิเขต เต ภุมม จายันตุเทวาชลธรวิสเม ยัคขะคันธพนาคา
By the time you listen to this, 7 years will have passed.
ก็เลยผมก็ยึดถือตามตำราโบราณก็ตามตาเปลี่ยนว่า จะปลุกเสกที่ตรงไหนดีที่เหมาะสม
ครับ
กับวัตถุมงคลตาเปลี่ยนก็บอกว่าให้ปลุกเสกที่ในถ้ำวัดเขาอ้อ
อืม ครับ
ถ้ำจัดทันเพราะเหตุผลที่ไปปลุกเสกที่เขาอ้อ ประการแรกเลยสำคัญก็คือถ้าจะปลุกเสกที่วัดศรีหัตถคุณนี้
ครับ
หนึ่งอุโบสถของเรายังไม่มี
อ่า
ก็ปลุกเสกไม่ได้
ครับ
แล้วก็ประการที่สอง ท่านเป็นศิษย์เขาอ้อด้วยหลวงพ่อสว่างเป็นศิษย์จิตคือศิษย์เชื้อสายเขาอ้อ
ครับ ครับ
ก็พูดถึงเชื้อสายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สถานที่ตรงนั้นก็คือสถานที่ที่ทุกคนในประเทศไทยรู้จักที่ตรงนั้นสถานที่ วัดเขาอ้อนะ
ครับ
คือส่วนใหญ่แล้ว ตั้งแต่สมัยจตุคามอะไร
ครับ
สมัยจตุคามหรือสมัยปี 2554 หรือปี 30 ก็แล้วแต่ที่สร้างวัตถุมงคลที่เกี่ยวโยงกับเขาอ้อครับ
ครับ
เขาจะปลุกเสกที่สถานที่ตรงนั้นทั้งหมด
ครับ
ครับผม
อืม
ตั้งอย่างของท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชปี 2554 2555 ท่านขุนพันก็ทำพิธีตรงนั้นแหละป้อนเหนียวป้อนมันให้ลูกศิษย์ก็ทำตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ
ก็คือผมก็เลยยึดถือว่า ถ้าปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อสว่างคิดไว้ในใจนะตั้งแต่ตั้งใจจะสร้าง
ครับ
บอกท่านว่าถ้าสร้างเหรียญหลวงพ่อขึ้นมาผมจะเอาไปปลุกเสกที่วัดเขาอ้อ
อืม
เพราะว่าเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ดินแดนของครูบาอาจารย์หลายๆท่านอยู่
ครับ
เพื่อพิธีความเข้มขลัง
ครับ
ของวัตถุมงคลชิ้นนี้และอีกอย่างหนึ่งคนทั่วประเทศรู้จักวัดเขาอ้อ
ครับ
ทุกคน
อืม
และอีกอย่างหนึ่งสถานที่ตรงนั้นก็คือจุดกำเนิดของสรรพวิชาที่ท่านได้เรียนมา
อ๋อ
ครับผมก็เลยไปเสกที่ถ้ำจัดทันบรรพตที่วัดเขาอ้อ
ครับก็ย้ำกันอีกทีว่าพ่อท่านสว่างเนี่ยท่านเป็นน้องชายแท้ๆของพ่อท่านแปลกวัดปากปนใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
พ่อท่านแปลกก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูปานปรธรรมโม
ครับ
อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับ
ครับผม
แล้วก็วันนั้นมีพระเกจิทั้งหมดกี่รูปด้วยกันฮะที่มานั่งองค์
วันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาก็มีพระเกจิทั้งหมด 9 รูป
ครับ
ครับ เกจิทั้งหมดมานั่งปลุกเสก9รูปก็คือรูปที่1ก็คือหลวงพ่อสว่างซึ่งเป็นประธานจุดเทียนชัย
ครับ
รูปที่2ก็คือหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้ม
ครับ
แล้วก็รูปที่3ก็คือหลวงพ่อเอียดพระครู อาคมสิทธิเวชซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแปลก
ครับอืม
ซึ่งพัทลุงเราก็เรียกหลวงพ่อเอียดปราบผี
อ่าครับ
รูปที่4ก็ หลวงพ่อเจนวัดปรางหมู่
ครับ อืม
ก็เป็นสามิกกับหลวงพ่อสว่าง
อ๋อครับ
แล้วก็รูปที่5ก็อาจารย์อุทัย
ครับ
พุทธโยวัดวิหารสูง
ครับอืม
แล้วรูปที่6ก็ หลวงพ่อดำวัดโคกพิกุล
อ๋อครับ
จังหวัดตรัง
อืม
จะเป็นสามิกกับหลวงพ่อสว่างด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็รูปที่7ก็มีหลวงพ่อเอื้อมวัดป่าตลิ่งชัน
ก็แบบ อืม
ครับแล้วก็รูปที่8ก็มี พระอาจารย์สุวศักดิ์
อ่า
ที่อยู่วัดควนเทีย
ครับ
ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์อุทัยด้วยและคือ พระเกจิรุ่นใหม่ตอนนี้ที่กำลังมาแรงของอำเภอชะอวดนะครับ
ครับอืม
เพราะว่าพระท่านมีประสบการณ์มาก
อืม
ที่สร้างแล้วก็รูปที่9ก็ พระอาจารย์วิเชียรวัดเขาอ้อเป็นศิษย์ของอาจารย์ห้องวัดเขาอ้อเพราะเมื่อวานอาจารย์ห้องท่านได้ป่วย
ครับ อืมอืม
แล้วก็ท่านบอกว่าผมไปกราบท่านแล้วท่านบอกว่า เราคงไม่ได้ไปเสก
ครับ
เพราะว่าท่านมีอาการป่วยอยู่ 2-3 วันแล้วเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนอากาศมันเปลี่ยนมาก
ครับ อากาศเปลี่ยนครับ
ครับผมแล้วก็เลยให้อาจารย์วิเชียรมาแทนก็อาจารย์วิเชียรก็เหมือนกันครับศึกษาสูตรตำราเขาอ้อมาเหมือนกันกับอาจารย์น้องครับผม
อ๋อ ครับผมก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่ระดับชั้นนำของประเทศเลยนะฮะ
คือต้องคิดว่าให้มีพระเกจิที่อยู่ในวัดเขาอ้อสักหนึ่งรูป
ใช่
ครับผม
ครับผมแล้วก็บรรยากาศในวันนั้นเป็นยังไงมาฮะเห็นมีความฮือฮาอะไรอัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
คือ ตอนนั่งกันอยู่ในอุโบสถนะอย่างพี่เอ๋ก็ถ่ายทำรายการไป
ครับ ครับ
ผมก็คอยดูแลเรื่องเทียนชัย
เขียนน้ำมนต์
เทียนน้ำมนต์ต่อเทียนบ้างแล้วดูแลเรื่อง ยกน้ำยก น้ำชากาแฟให้พระเกจิบ้างอะไรแบบนี้ก็ คือดูแลอยู่ในมณฑลพิธีทั้งหมดนะ
ครับ
ผมนั่งอยู่แล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่ นั่งอยู่ในอุโบสถในถ้ำที่ทำพิธีคือท่านที่มาร่วมพิธี
ครับ
แล้วก็มากับพระเกจิก็นั่งอยู่ อะไรแล้ว พอนั่งไปฟังพระสวดไปสวดยกที่หนึ่ง
ครับ
คือการสวดจะมี3ยกใช่ไหม
ครับ
จะสวดยกที่1ยกที่2ยกที่3สวดยกที่1จบไปภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็นคาบจะเรียก3คาบ
หัวหมด อ่า อ่า
คือสวดคาบที่1เสร็จไปแล้วก็สวดคาบที่2
ครับ ครับ
เสร็จไปพอสวดคาบที่3นั่นแหละ มันมีเสียง ยังไงคล้ายๆกับฟ้าร้องอะครับ
สุนา โตเม ภันเตสังโฆ สัพเพปิเมพุทธรูปาจาสังฆรูปาจาเทวรูปาจา สุนา โตเม ภันเตสังโฆ สัพเพปิเมพุทธรูปาจา สุนา ตุเมภันเตสังโฆ สัพเพปิเมพุทธรูปาจา เมภันเตสังโฆ เมภันเตสังโฆ เมภันเตสังโฆ
By the time you listen to this, 7 years will have passed.
เสียงคล้ายๆกับฟ้าร้องแต่ว่าตอนนั้นเราแบบเราอยู่ในถ้ำอ่ะเราไม่รู้นะว่าข้างนอก
เราไม่ได้ยินเออ
จะมืดฝนหรือว่าฝนจะตกหรือว่า
ใช่ใช่
มีคำเฟ้อคำฝนขึ้นมา
ครับ
เราไม่รู้แต่ว่ามันมีเสียงขึ้นมาครั้งแรก ดังครึ้มขึ้นมาแล้วเหมือนกับเสียงฟ้าร้อง
ครับ
เสร็จเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ผมเข้าใจว่ามีคนปิดประตู
เหมือนกันเลยพี่ก็คิดว่าเออมีคนปิดประตู
เหมื อนคนปิดประตูทางเข้าถ้ำ
ดังมากฮะ
ผมก็จะมีคนปิดประตูผมก็เลยหันไปดูประตู
อ่า
ไม่มีอะไรแต่ว่าพอไม่มีอะไรผมก็คิดว่าฟ้าร้อง
อ่า
พอเสร็จ ครั้งที่สองคือสวดไปสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครั้งที่สองดังขึ้นมาอีกแต่ด
ดังมาก
ังกว่าเดิม
อ่า
ดังมาก
อืม
แล้วพอดังครั้งที่สองผมก็หันไปดูประตูอีกไม่มีคนปิด
ครับ
แล้วหันมาดูหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้มหันมาดูเกจิที่คือหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้มอ่ะเวลาท่านปลุกเสกพระนะครับท่านจะใช้วาจาจิตปลุกเสกคือจะนับประคำแล้วสังเกตอยู่ตลอดคือท่านเก่าก็แล้วกันในพิธีท่านเสกพระมาตั้งแต่ปีสมัยพระพุทธนิโรกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศตั้งแต่ปีพระเจ้าแผ่นดินสร้างปี 2511 2511 มาจนถึงปัจจุบันท่านเสกพระมาคิดดูได้เลย40 กว่าปี
ใช่ ครับ นับครั้งไม่ถ้วน
เกจิเบอร์หนึ่งของพัทลุงเลย
<laughs> ค่ะ
นั่งนับนับนับเสกไปเสกไปเสกไปพอดังพอเสียงดังขึ้นมา เหินหน้าขึ้นไปดูถ้ำ เสียงดังขึ้นมาแล้วดูตอนนั้นอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์เจนจันนำวัดโคกพิกุล
ครับ
หรือว่าเกจิหลายๆองค์ประสิทธิ์พิธีผมก็จะถามว่าได้ยินไหม
อืม
ก็หลวงพ่อดำก็ตะเคยหน้าขึ้นไปดูหลวงพ่อเจนเคยหน้าขึ้นไปดู
ครับ
อย่างหลวงพ่อสว่างอีกหลวงพ่อสว่างคือเวลาแกนั่งเตะแกจะนั่งแล้วก็จ้องไปที่วัตถุมงคล
อืม
พอมีเสียงขึ้นก็สะเอิดขึ้นดู
อ่า
แล้วอย่างก็คือ รูป ทุกเกจิทุกรูปขึ้นดู เสร็จ ผมสงสัย เสร็จก็ผมแต่ว่าผมไม่ได้คิดนะเพราะว่าผมก็เข้าใจว่าเสียงคว้า
อ่า อ่า
เข้าใจว่าเสียงคว้า
ครับ
เสร็จ แต่ว่าข้างนอกก็มีคนที่มาร่วมพิธีกรรมมาอยู่เยอะ
ครับครับ
มาคือนั่งอยู่ตามใต้ต้นไม้บ้างนั่งอยู่ แถวหน้าถ้ำบ้างอะไรบ้างเพื่อรอเสร็จพิธีก็จะมีการแจกของอะไรแบบนี้ก็คือมาร่วมพิธีกัน
ครับ ครับครับ
มาฟังพระสวดเสร็จพิธีก็ ผมออกไปข้างนอก คือตอนนั้นเขายังเสกอยู่นะแล้วผมออกไปข้างนอก
ใช่
แล้ว มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงฟ้าลั่นแต่ว่าไม่ได้มืดฝน
อืม อืม
มีแดดออก
ครับ
ก็ผมบอกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะผมไม่เคยเจอบอกพี่ตรงๆผมไม่เคยเจอผมก็ไม่รู้
อืม อย่าว่าแต่น้องอาร์มเลยพี่เองก็ไม่เคยเจอ
ครับผมบอกผมไม่เคยเจอ
ครับ
จนประจวบเจาะว่า เมื่อวานขนของเสร็จหมด
ครับ
หลังจากให้หลวงพ่อสว่างแจกของแล้ว
ครับ
ทำทุกอย่างคือส่งพระเกจิขึ้นรถกลับวัด
ครับ
ผมส่งพระเกจิขึ้นรถกลับวัดแล้วเอาของมาให้หลวงพ่อสว่างแจกที่ญาติโยมที่มารออยู่
ครับ
เสร็จ ขนของใส่รถกลับบ้าน อาจารย์เปลี่ยนบอกว่าดี เขาลั่นเลยปลุกเสก
อืม
ผมก็ไม่เชื่อตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ
อืม ครับ
เขาอาจารย์เปลี่ยนบอกเขาลั่นเลยปลุกเสกรุ่นนี้
ครับ
เพราะว่าแกตรงไหนแกคงจะได้เคยเห็นตั้งแต่สมัยอาจารย์ปานนู้นนะ
ใช่ใช่
แล้วบอกผมเขาลั่นเลยผมก็เฉยๆผมก็ไม่สนใจเพราะว่าบางทีอาจจะไม่เป็นของเพราะพิธีของเราก็ได้ผมคิดอาจจะเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
อืม อืม ครับ
แบบเนี้ยผมก็เฉยๆผมก็ไม่สนใจ อาจารย์เปลี่ยนทักผมก็ไม่สนใจผมก็ขนของใส่รถแล้วก็กลับบ้าน ไป